เรียบร้อยครับผม ปลานินมา เรียบร้อยครับผม ปลานินครับปลานินคลองธรรมชาติ ตัวสวยครับ ไซส์ พอเอเลยครับผม ตัวสวยตัวสวย นี่ดูไซส์ครับผม ไซส์ใหญ่อยู่นะนะ ไซส์กำลังกินครับผมชมแต้มต่อไปครับ การเด็ดหลุมเพียบไปนี่วันเนี้ย โดนครับนะ โดนโดนโดน ปลาหลุมครับ ปลาหลุมครับปลาหลุม โดนหาง นี่ครับผมไซส์ ปลาหลุมป่ะ ปลา หลุมเก่านะหลุมใหม่ๆน่าโดนเก็บไปแล้ว ไซส์ ฮะ เดี๋ยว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 ไปยิงไอ้ตัวนี้ก่อน มาแล้วครับมาแล้ว ปลาหลุม ปลาหลุมวะ ปลาหลุมนะครับมาแล้ว โดนครับนะ โดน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  โดนโดนโดน โดนมีนิดเดียว มีนิดเดียวนะ ซ้ำก่อนซ้ำก่อนซ้ำก่อน หลุดก่อนบ้าไม่รู้ แล้วก็รีบซ้ำครับรีบซ้ำ นี่ ไปไหนแล้ว ฮะ เอาปืนลั่นอีกแล้วนั่นแหละปืนลั่นอีกแล้ว ลั่นทียิบเลยเว้ยปลาหลุมไงแหลม ปลาหลุมไง ดินพับๆไม่เหลือดิมาแล้วครับ มันเริ่มมันเริ่ม ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ นี่ไง เหตุผลที่ผมซ้ำ เพราะนี้นะครับ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับ ไซส์ ครึ่งโลครับผม นี่ สวยๆสุดยอดหวานเจี๊ยบนะชมแต้มต่อไปครับ หมายคลองครับผม เยอะจะตาย โดนครับโดน โดนแล้วครับนะ โดนครับโดน ตัวใหญ่ครับ มาแล้วครับผม ใสสวยครับใสสวย อุ้ย เหยียบปืนครับนะ โอ้โหดูตัว ดูไซส์ดูไซส์ อือหือ นี่ อันนี้ของธรรมชาติครับ ไปครับผม ไซส์โบโบเลยนะ น่าจะอยู่มันแปดขีดได้ เจ็ดแปดขีดอ้วนมากครับไปให้ ช้ำแต้มต่อไปครับ ปืนยังไงอยู่เนี่ย ฮะ ตัวน้อย โดนตัวสามนิ้ว นิ้นนะดิ นี่เจี๊ยบไอ้เจี๊ยบก็ได้หลายตัวเนี่ย ฮะ บอกไปยิงสนามสนามแข่งรถหม โดนไหมจ๊ะ
โดนดิ มัน อะไรอยู่ในน้ำมันใหญ่จังวะ โอ้ยติดกูแล้วเอากูแล้ว
เอาปลาเขาดิ
ลงเลย
นู่นมันมัน เดี๋ยวจ่าโดนมาช่อนอีกแล้ว
ลงไม่ได้แล้ว โอ้ลำบากที่ไหนก็ได้ที
กกหูเลยนะนะ
อยู่ลึกก็ไม่รอดฮันแน่ปลาบิน เข้าไปขัดยังไงวะคุณ
เกี่ยวเกี่ยว มา กกหูจ้ากกหู
ลึกก็ไม่รอดนะจ๊ะ
กกหู โอ้ยเหยียบศูนย์พัง บ้าไซโบโบ เกือบโลทั้งนั้นเลยนะนะ
แจ๋ว
หวานเจี๊ยบ จ่าแหลมพาบุกครับวันนี้
โอ้ยมันกัดที่ผา
ชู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 ปืนหน่อย ยอด ไป ปลาไม่ใช่ไม่ใช่ปลาหลุม
ถ่ายคลิปดิถ่ายคลิปดิถ่ายไปลง ติ๊กต็อก
ผลงานรวมเราวันนี้สุดยอดเลยสองคนก็จ่าแหลม